สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอากรณีศึกษานะครับ ซึ่งเป็นแนวคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด ซึ่งเป็นการร้องคัดค้านผลการเลือกผู้ใหญ่บ้านนะครับ ซึ่งผู้ร้องเนี่ยเห็นว่าอาจจะเป็นไปโดยไม่สุจริตและก็ไม่เที่ยงธรรมนะครับ ในการร้องคัดค้านการเลือกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยสามารถกระทำได้หรือไม่ มีระเบียบกฎหมายใด นะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ และ มีกำหนดเวลาอย่างไรในการร้องคัดค้านผลการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับ เราลองมาดูแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองนะครับ ซึ่งเป็นกรณีศึกษาที่นำมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับ เป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อแปดหกหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เราลองมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ในประเด็นของการร้องคัดค้าน กรณีที่เห็นว่าการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นไปโดยไม่สุจริตและก็เที่ยงธรรมเนี่ยนะครับ ใน แนวคำพิพากษาตรงนี้ในกรณีศึกษาเนี่ยนะครับ ก็คือ ใน ศาลปกครองสูงสุดเขาได้พิจารณานะครับในในกรณีที่ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นนายอัมพลเนี่ยนะครับได้ยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครอง นะครับ ใน กรณีที่เห็นว่าการเลือกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไม่ เป็นไปไม่สุจริตและเที่ยงธรรมนะครับ ซึ่งศาลปกครองสูงสุดได้พิจารณากฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเลือกผู้ใหญ่บ้าน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในข้อ แปดสิบแปด วรรคสองเนี่ยกำหนดเอาไว้ว่า ให้นายอำเภอดำเนินการสอบสวนเรื่องคัดค้าน กรณีมีผู้ร้องเนี่ยนะครับ ให้นายอำเภอดำเนินการสอบสวนเรื่องคัดค้าน แล้วรายงานผลพร้อมความเห็น และหลักฐานเนี่ยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดวินิจฉัยชี้ขาดนะครับ กรณีมีการร้องเรียนนะครับ หรือว่าร้องคัดค้าน ซึ่ง หากว่าหากเห็นว่า นายอำเภอเนี่ยเห็นว่าการเลือกผู้ใหญ่บ้านที่มีการร้องคัดค้าน หรือได้มีการกระทำไปโดยไม่สุจริตและเที่ยงธรรมนะครับนายอำเภอเนี่ย เป็นผู้ที่จะดำเนินการสอบสวนนะครับ ส่งไปให้ผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยสั่งให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยพ้นจากตำแหน่งภายใน เก้าสิบ วัน นับแต่วันที่นายอำเภอมีคำสั่งแต่งตั้งนั้น นะครับ ภายใน เก้าสิบ วันเนี่ยถ้า มีพยานหลักฐานหรือมีข้อมูลอันเชื่อถือได้นะครับว่า เป็นการเลือกที่ไม่สุจริตและเที่ยงธรรมเนี่ยนายอำเภอสอบสวนแล้วส่งให้ผู้ว่า ผู้ว่าออกคำสั่งให้พ้นจากตำแหน่งภายใน เก้าสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่นายอำเภอมีคำสั่งแต่งตั้งผู้ใหญ่บ้านนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยศาลได้ วินิจฉัยนะครับว่า ในระยะเวลา เก้าสิบ วันเนี่ยถือเป็นเพียงระยะเวลาเร่งรัด ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดดำเนินการพิจารณาคำร้องเนี่ย ให้แล้วเสร็จภายในเวลาดังกล่าวเพื่อให้การพิจารณาแล้วเสร็จไปโดยเร็วเท่านั้นนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยกรณีนี้เนี่ยต่อมาปรากฏว่าผู้ว่าราชการจังหวัดได้มีคำวินิจฉัยยุติเรื่อง นะครับก็คือ อ่าไม่ได้มีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องคัดค้านเนี่ยพ้นจากตำแหน่งนะครับแต่ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดได้มีคำวินิจฉัยยุติเรื่อง ทีนี้เนี่ยสิทธิ์ที่จะยื่นฟ้องคดีนี้จึงเริ่มนับตั้งแต่ วันที่นายอัมพลเนี่ยได้รับหนังสือแจ้งคำวินิจฉัยของผู้ว่าราชการจังหวัด ก็คือว่า สิทธิ์หลังจากที่ผู้ว่าราชการจังหวัดมีคำสั่งยุติเรื่องเนี่ย นายอัมพลจะมีสิทธิ์ที่จะยื่น ฟ้องต่อศาลปกครองเนี่ย ได้หรือไม่ภายในกำหนดเวลาเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ศาลได้พิจารณานะครับว่าสิทธิ์ที่จะยื่นฟ้องคดีนี้จึงเริ่มนับตั้งแต่วันที่นายอัมพลเนี่ย ได้รับหนังสือแจ้งคำวินิจฉัยของผู้ว่าราชการจังหวัด อันถือว่าเป็นวันที่รู้หรือว่าควรรู้ถึงเหตุแห่งแห่งการฟ้องคดี ซึ่งแม้ไม่ปรากฏว่านายอัมพลเนี่ยซึ่งเป็นผู้ร้องคัดค้านเนี่ยนะครับ ได้รับหนังสือดังกล่าว คือหนังสือของผู้ว่าเมื่อใด แต่อย่างเร็วที่สุดย่อมไม่ก่อนวันที่ที่ระบุในหนังสือของผู้ว่าราชการจังหวัด ก็คือหนังสือของผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยลงวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับเป็นการแจ้งเป็นการยุติเรื่องและแจ้งไปยังนายอัมพลเนี่ยนะครับซึ่งเป็นผู้ร้องคัดค้าน ศาลก็มองว่า นายอัมพลเนี่ย ถือว่า ได้รับทราบไม่ก่อนวันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดได้มีหนังสือแจ้งนะครับก็คือวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่แจ้งให้นายอัมพลทราบถึงผลคำวินิจฉัยให้ยุติเรื่องนะครับ ทีนี้ นายอัมพลก็เลยนำคดีเนี่ยมาฟ้องศาลปกครอง ในวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงถือว่าเป็นการฟ้องคดีภายใน เก้าสิบ วันนับแต่วันที่รู้หรือควรรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดีตามมาตรา สี่สิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับศาลปกครองเขาจึงมีคำสั่งรับคำฟ้องไว้พิจารณานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใน ข้อสรุปเนี่ยนะครับศาลวินิจฉัยว่า ในการเลือก ผู้ใหญ่บ้านนะครับการร้องคัดค้านเนี่ยสามารถกระทำได้ตามข้อ แปดสิบแปด ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเลือกผู้ใหญ่บ้านพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยร้องไปยังนายอำเภอนะครับนายอำเภอก็มีหน้าที่ในการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว ส่งรวบรวมความเห็นพร้อมหลักฐานให้ผู้ว่าราชการจังหวัดวินิจฉัยนะครับ และผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้องวินิจฉัย ภายใน เก้าสิบ วันนับแต่นายอำเภอเนี่ยได้มีคำสั่งแต่งตั้งผู้ใหญ่บ้านแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยศาล วินิจฉัยว่าเป็นเพียงระยะเวลาที่เร่งรัดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดดำเนินการ พิจารณาให้แล้วเสร็จ เพื่อให้การพิจารณาเนี่ยแล้วเสร็จโดยเร็วเท่านั้นนะครับ ทีนี้แล้วถามว่าการที่ผู้ร้องคัดคัดค้านการเลือกผู้ใหญ่บ้านเนี่ย จะนำกรณีที่ผู้ว่าราชการเนี่ย ได้สั่งยุติเรื่อง มายื่นฟ้องศาลปกครองเนี่ยสามารถกระทำได้ไหมและ ในกำหนด เวลาเท่าไหร่นะครับในเงื่อนไขของเวลาระยะเวลาภายในกี่วัน นะครับศาลก็วินิจฉัยนะครับว่า ภายใน เก้าสิบ วัน นับแต่วันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยสั่งยุติเรื่องและได้แจ้งให้นายอำพลเอ่อนายผู้ร้องคัดค้าน ในตัวใน แนวคำพิพากษานี้นะครับยกตัวอย่างเช่นนายอำพลเนี่ยเป็นผู้ร้องคัดค้านการเลือกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับ ศาล ให้นับตั้งแต่วันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดแจ้งให้ทราบ นะครับภายใน เก้าสิบ วัน นะครับถ้าอยู่ภายใน เก้าสิบ วันนับแต่วันที่รับทราบคำวินิจฉัยของผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย ก็ยังถือว่าอยู่ในเงื่อนเวลาที่สามารถที่จะ ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองได้เพราะฉะนั้นศาลปกครองจึงมี คำสั่งรับคำฟ้องไว้พิจารณาในกรณีนี้นั่นเองนะครับ